เฮ้ย
นั่งเลยดิ
เฮ้ยถูกปะเนี่ย
รำคาญ
ได้แล้วอะไร
เธอจะเล่นอะไรอ่ะ
ได้แค่นี้ เกลียด
วอร์มเสียง
เดี๋ยวเล่นให้ฟังหน่อยเอาเพลงเมื่อกี้เอาเพลงดีๆถ้าเมื่อกี้เล่นได้
ไม่เล่นไม่เป็น ต้องมีโน้ตต้องมีโน้ต เป็นไรอ่ะแม็ก ฮะ อ๋อวิ่ง เล่นเล่นคืออะไร เฮ้ย ของเขาเสียร้องเพลงให้ฟังหน่อย
มันมัน
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ก็เปิดสิ บอกให้ร้องให้ฟังหน่อย
เพลงอะไรดีวะ
เพลงอะไรล่ะ
นี่ดีกว่า
ร้องไงยังยังยังอีกยังอีก
มา ลุกไปเล่นเล่นให้เล่นให้
อ๋อ เธอเชื่อไหมกว่า
แกลุกสิฉันจะนั่งไงล่ะ
ลุกสิ
เป็นเดียวกับจำก็มาเปลี่ยนคีย์ก่อน
เปลี่ยนเป็นด้วย
มันมีสิ่งนี้เขาเรียกว่าทันจะโพสไหมน้องเอา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่าเราโอ้โห
มันเปลี่ยนเราเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นแต่มันมีสิ่งนี้เรียกว่าทันจะโพส
โอเคโอเค
ขำแล้วขนาดนั้นวะ โอ้เสียความมั่นใจเลย
transpose ด้วย
เอาคีย์เลย
transpose ก็มาอ่ะอยากได้เพลงอะไรก็ เฮ้ยคีย์จริงก็คีย์ธรรมดาอะไรเธอเชื่อไหมความรักมักทำให้เราหลับตา
อ๋อลืมว่าเสียงเหมือนผู้ชาย ลองดิ
เอาเริ่มให้ฟัง
ตัวนี้นะเธอถ้าเชื่อ
เธอ ไหมความรักมักทำให้เราหลับตา
อ๋อ
ปล่อยใจช้าๆล่องลอยข้ามคืนแห่งฝัน หมอกดูคล้อยลอยผ่าน ใจดวงนี้ก็มีแต่เธอเท่านั้น
เสียงเหมือนผู้ชายจริงเหรอ
ทุกๆคำ
อะไรอ่ะ
ให้เธอรู้
ต่ำไปปะ
ให้เธอรู้ ให้เธอรู้ คือความรัก จะกอดเธอไปตอนเช้า
อ๋อ
แสงดาวกระทบที่ขาฉัน ให้ไออุ่นกายเราคู่กัน ฉันนั้นรักเธอเหลือเกิน จะกอดเธออยู่อย่างนี้ ข้ามคืนผ่านพ้นราตรีนี้จบจนสิ้นแสงแห่งชีวิต ก็ยังรักเธอเหลือเกิน
โรแมนติกเนาะเพลงเนี้ยโอ้ นี่เดี๋ยว
ไหนแม่แม่ได้ไงยังเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อย่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วสิ
ทำไมไม่เอาไปเล่นที่ภูเก็ตอ่ะ เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง อุ้ยไม่เอา น้องไงอ่ะ
นี่ไง ไม่รู้จักเหรอ
ไม่อ่ะไม่รู้จัก ไม่รู้จักจริง
ไม่รู้จักเหมือนกัน
ๆอ่ะเปลี่ยนมา
ไม่รู้จัก
น้องไงวะ
อ๋อนี่ไง
เอไม่
ไม่มีเพลงทางรู้จักเลยวะ
อืม อืม
เลยอีกแล้วอ่ะ
ใช่ได้กินเหรอ
เปล่าได้ยินเสียง
จำไม่ได้อะท่อนฮุกอะไอท่อนท่อน verse อะ
ไหน
หัวใจน้องมันยังไงวะ สายลมแห่งรักพัดมา ขอจงอยู่ เออเออเออ ผ่านมา แล้วเรากลับทั้งลง ทิ้งเพียงความคืนคงอยู่ในใจ
ของน้ำมันใจ
เฝ้า
ด้วย
เฝ้าเราใครสักคน ผ่านมาไกล น้ำผ่านเล
คืออันนี้คือมีมีมีคำบอกอยู่
ย เพียงสายลมแผ่วๆทำให้ใจสั่นๆเธอคนนั้น เหมือนคนในฝันเข้าใจ ยังไงต้อง ทำให้ใจไว้ไว้ จะรักอีกครั้งได้ไหม
สูงไปไหมอ่ะ
โอเค สายลม รักพัดมา
เดี๋ยวนะกำลังจะโรแมนติกแล้ว
ไป
เอาละลองดิ
สายลมแห่งรักพัดมา ขอจงอย่าพารักไป อย่าพัดให้เธอ ห่างไกลให้เราห่างกัน หากลมได้ยินหัวใจขอจงเมตตาบ้างสักครั้ง ได้แค่นี้แหละ
คือ
มันมันสูงอ่ะ
ชอบนะเพลงเนี้ยจริงๆอันนี้ก็ชอบนี่ร้องได้นะจริงๆแล้วอะ
ลองไม่เป็น ก็เป็นไหมวะเมื่อเขาไม่รักหัวใจมันช้ำใช่น้ำตาก็ไหลเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่เหรอไม่ใช่อ่ะ อ๋อ
เมื่อคนไม่ได้ใช่ก็ว่า อันนี้ร้องยากเฮ้ยแต่เพลงเลนเลนสูงมาก
เออ สูงเหรอไม่เห็นสูงเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเธอได้เจ็บสักทีก็ดีเหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเออเธอต้องโดนสักไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราเคยเข้าใจอยากรักต้องเอาจริงๆ
ใช่เหรอ <laughs> ใช่เหรอเดี๋ยวนะพี่ไดโนฟิน
เอาร้องเดี๋ยวร้องแล้วเดี๋ยวร้องดีๆให้ฟัง
อ่ะอ่ะ
ไม่มีอะไรดี
อ่ะนี่ตรงนี้เลย อ่ะอ่ะ
เมื่อเขาไม่รักหัวใจก็ช้ำ
หาคิวก่อน โอเค
เมื่อเขาไม่รักหัวใจก็ช้ำน้ำตาก็ไหลเป็นเรื่องธรรมดา คนมันไม่ใช่คนไม่ใช่ดี ไม่เป็นไรไม่อะไรหายหายเนี้ยสักทีก็ดีเหมือนกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเออรู้สึกว่าคนต้องโดนสักครั้งไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราเคยเจ็บใจอยากรักต้องไม่กลัวคำว่าเสียใจปวดใจข้างแค่กันตอนความรักอย่างน้อยชีวิตหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
บอกแล้วมันสูง
เสียงสูง
บอกแล้วมันสูงบอกเลยมันสูง
ร้องอะไรอะ
ไม่ นี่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 
ไม่เห็นรู้จักเลย
หูเพลงนี้ดีมาก
ทำไม
ถ้าให้ตัวฉันเลือกตามหัวใจก็คงเลือกเขา
อ๋อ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 มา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 
คิวร้องคิวร้องได้ป่ะคิวร้องเป็นผู้ชายนะ
เป็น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 ผู้ชายให้หน่อย
คิวเป็นผู้ชายนะ
โอเค
อ่ะ เขาผู้หญิงก่อน
ผู้หญิง ไป
ถ้าให้ตัวฉันเลือกตามหัวใจก็คงเลือกเขา ถ้าเอาเหตุผลว่าตามที่ถูกก็คงเลือกเธอ
ผู้หญิงสองใจ
ตั้งแต่มีเขาฉันเองรู้สึกอุ่นใจเสมอ
โคตรหนาว
แต่ว่าเธอนั้น ที่มาก่อนด้วยหัวใจ
อ๋อพี่แพนเหรอ
ที่ยังไงคนหนึ่งก็ต้องเจ็บหากว่าฉันตัดสินใจ จะยังไงคนหนึ่งก็ต้องปวดใจฉันทำยังไงกับเหตุการณ์นี้แต่จะบอกว่ารักเธอไหมก็รักแต่จะบอกว่ารักเขาไหมก็รักแต่จะบอกว่าตัวฉันเองก็ลำบากไปทั้งหัวใจ
เยอะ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  ลำบากมากป่ะ
และจะบอกว่ามีหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้เข้ามาอยู่ภายในหัวใจและไม่ว่าอย่างไร
ผู้ชายไม่มาสักทีเหรอ
ในคำตอบสุดท้าย ก็ไม่ได้อยากทำร้ายใคร
อ๋อผู้หญิงดีอ่ะเนาะไม่อยากทำร้ายใคร ผู้ชายมาละ
อาจจะเป็นเขาแกล้งกัน
หรือเปล่าเรื่องเธอและเขา
อ๋อ
อยากให้ตัวฉันได้ลอง
ชอบ
ต้องตรงคิวนะ
ไม่จริงไม่ตรงคิวตรงน้ำ
และในเกมนี้ต้องมีน้ำตา หนึ่งคนที่ไหล
จริงมันตรงคิว
แต่จะให้ฉันถอนตัวทุกอย่างก็คงสายไป
ให้ฉันทอน นี่
จะยังไงคนหนึ่งก็ต้องเจ็บหากว่าฉันตัดสินใจ
นี่มีประสานด้วยนะครับ
จะยังไงคนหนึ่งก็ต้องปวดจะให้ฉันทำยังไงกับเหตุการณ์นี้
ร้องกันไหม
แต่จะบอกว่ารักเธอไหมก็รักแต่จะบอกว่ารักเขาไหมก็รักแต่จะบอกว่าตัวฉันเองก็ลำบากไปทั้งหัวใจ และจะบอกว่ามีหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้เข้ามาอยู่ภายในหัวใจและไม่ว่าอย่างไร ในคำตอบสุดท้าย ก็ไม่ได้อยากทำร้ายใคร
ก็แยก
ถึงยังไงคนหนึ่งก็ต้องเจ็บหากว่าฉัน
ฉันตัดสิน
เพราะจริงๆที่ยังไงคนหนึ่งก็ต้องปวด
ใจ จะให้ฉันทำยังไงกับเหตุการณ์นี้แต่จะบอกว่ารักเธอไหมก็รัก
แต่จะบอกว่ารักเขาไหมก็รัก
แต่จะบอกว่าตัวฉันเองก็ลำบากไปทั้งหัวใจ
แต่จะบอกว่ามีหนึ่งคนเท่านั้น
ที่จะได้เข้ามาอยู่ภายในหัวใจและไม่ว่าอย่างไร ในคำตอบสุดท้ายก็ไม่ได้อยากทำร้ายใคร
Bravo, bravo,
เป็นเพลงที่น้ำรู้สึกกับมันนะคะ
excellent, yeah, excellent.
เปลี่ยนชุด
เอาไปไปไป
ไม่ หน้ามึง
ไม่ นี่
ไม่
ไม่
นี่แฟน
เอาเปลี่ยน
ไม่
น่ารัก
เปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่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 
เอาเพลงที่มันแบบ
ไม่ได้โอ้โหเปิดเลยเนี่ย
ไม่ต้องบอกหมด
เอา
ไม่ไม่รู้จะเลือก
เลย
อีกแล้ว
ใครเลย
คือน้ำเจอแต่เพลงแบบไม่รู้จะเลือกใคร คนนึงต้องไป คนนึงต้องเจ็บ
อะไรอะไรพอพอพอ
คืออะไร
นี่ไง
มาไม่เอา
เบื่อเลยล่ะจริง
ให้มุกร้องดีกว่า ร้องไม่เป็น
อันนี้ร้องไม่ได้
ทำไมต้องเสียน้ำตา
อันนี้ร้องไม่เป็น
มึงเอาเพลงเลยวะ
ของพี่วาน
ไม่เคยฟังจริง
ก็ไม่ต้องพูดไหม
หยุดเข็มนาฬิกาแค่นาทีเดียวโคตรเพราะจริง
เนี่ย
คิว
อ๋อเออลองไม่ได้ด้วย
ว่าแล้วแม่ง
ไป
จู่โจมขนาดเนี้ย
ลืมลืมลืม
ไปเหรอ
ลืมลืมลืม
วงแตกแล้วครับพี่น้องเอาไป
บ้าหรือเปล่า
โหจริง
แต่ของว่า
What What
แต่ของอันนี้เขาว่าไม่ค่อยเป็นอะไรนะเขาใช้ออดิชั่น เพลงเนี้ย
ยังอีกยังอีก
ยังอีก ยังอีกยังอีก
ครับแต่จะบอกว่ามีหนึ่งคนเท่านั้น
ลืมลืม What